ส่วน สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดและพิธีทำลายยาเสพติดของกลางของสำนักงานปปส.โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับหัวหน้าหน่วยงานราชการที่เข้ามาร่วมประชุม นายกรัฐมนตรีได้มีการรับฟังกรอบแนวคิดสภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้นโยบายและแผน หก ด้านจากสำนักงานปปส.นะคะ พร้อมกับกล่าวมอบนโยบายตอนหนึ่งนะคะบอกว่าประเทศไทยในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านอกจากปัญหาในเรื่องของปากท้องและค่าใช้จ่ายสูงปัญหาเรื่องยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้คำมั่นว่าจะตั้งเป็นวาระแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาให้ลดน้อยลงและหมดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยรักษาดูแลส่งคืนกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวให้มีอาชีพที่เหมาะสม
ขอขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมกันทำงาน และเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเรื้อรัง ทุกครั้งที่ผมลงพื้นที่ประชาชนจะมาร้องเรียนเรื่องนี้ตลอด รัฐบาลมีแนวนโยบายคือเราต้องทั้งปราบปรามยาเสพติด และบำบัด คนที่ติดยาเสพติด คนที่ติดยาเสพติด ไม่ใช่คนร้าย แต่เป็นผู้ป่วย ต้องช่วยบำบัดและรักษา พากลับมาเป็นพลเมืองของสังคมเป็นลูกลูกที่ดีของครอบครัวอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงผู้เสพเป็นผู้ป่วยให้สำเร็จจะต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วม ขอให้ทุกหน่วยงานทำงานใกล้ชิดประชาชน ผู้ค้าต้องถูกจัดการอย่างเด็ดขาด
อ่ะจริงๆอยากให้คุณผู้ชมฟังยาวกว่านี้นะคะแต่ว่าหมดเวลาแล้วค่ะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะวันนี้คนคุยข่าวต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรมาพูดคุยกันอย่าลืมติดตามกับคนคุยข่าววันนี้ดิฉันพร้อมทั้งทีมงานลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ